สิรินันท์ สิริพานิชว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขต 2 พรรครวมไทยสร้างชาติ เข้าร่วมงาน Coding Era Next Wave of Thailand's Education เตรียมหนุนนโยบาย Future Skill ผลักดันให้เกิดการเรียนรู้ทักษะที่โลกอนาคตต้องการ มองการเตรียมความพร้อมสร้างทักษะการทำงานและอาชีพแห่งโลกอนาคต พร้อมสร้างบุคลากรที่เป็นที่ต้องการของตลาดโลก นำมาซึ่งรายได้ที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยเห็นว่างานด้าน Coding Robotics รถพลังงานไฟฟ้าเป็นต้น ล้วนแต่เป็นงานที่ตลาดโลกต้องการในปัจจุบัน จึงต้องพัฒนาทักษะ Future Skill ให้คนไทยอย่างเร่งด่วน ให้มีทักษะด้านอาชีพที่ตลาดโลกต้องการ เมื่อมีความต้องการสูง ก็จะทำให้ได้รับค่าตอบแทนที่สูงด้วย ดังนั้นจึงต้องเร่งสร้างและพัฒนาทักษะดังกล่าว ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
หมดเวลา
พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคร่วมประชุมกับว่าที่ผู้สมัครสสกทมทั้ง 33 เขตเลือกตั้ง เพื่อทำความเข้าใจและให้แนวทางในการลงพื้นที่หาเสียง ตามแนวทางของพรรคหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ได้ประกาศเขตเลือกตั้งเรียบร้อย โดยมีว่าที่ผู้สมัครสสจากหลากหลายสาขาอาชีพ ที่พรรคคัดเลือกให้มาลงสมัครมาร่วมประชุมกันอย่างคึกคัก ย้ำความขยันจะเอาชนะทุกสิ่ง ให้ลงพื้นที่ทุกวัน ไปทุกที่พบประชาชนให้มากที่สุด ระบุพื้นที่กทม.เป็นโอกาสดีให้นักการเมืองรุ่นใหม่แจ้งเกิด เหตุเพราะคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง